สวัสดีครับจากสถานการณ์โลมาอิรวดีนะครับที่เหลือเพียง 14 ตัวในทะเลสาบสงขลาของประเทศไทย ซึ่งในขณะนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับได้มีการร่วมงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกลุ่มนักอนุรักษ์นะครับเพื่อที่จะวางแผนการคุ้มครองโลมาอิรวดีที่เหลืออยู่นะครับทั้งการรณรงค์เบื้องต้นนะครับที่ทางกระทรวงเองก็ได้มีการประสานไปกับกระทรวงวัฒนธรรมในการผลิตภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Last 14 ด้วยนะครับส่วนทช.หรือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้มีการประสานกับพื้นที่ในเรื่องของการขยายสายพันธุ์ไม่ให้โลมาอิรวดีที่มีเลือดชิดกันเกินไปอยู่ระหว่างการศึกษาวิจัยและไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะต้องใช้ทั้งเวลาและก็รวมไปถึงการอนุรักษ์ที่ต้องมีพื้นที่ในการหากินของโลมาอิรวดีเนื่องจากว่าอาจจะไปกระทบกับการประมงในพื้นที่และนอกจากนั้นแล้วนะครับสถานการณ์ของโลมาอิรวดีในแหล่งน้ำจืดทั่วโลกนะครับก็เหลืออยู่เพียงแค่ 5 แห่งด้วยกันนะครับได้แก่ที่อินเดีย 140 ตัว อินโดนีเซีย 90 ตัว เมียนมา 80 ตัว กัมพูชามีทั้งหมด 90 ตัว และไทยนะครับมี 14 ตัวด้วยกัน โดยโลมาอิรวดีของไทยนะครับจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองพุทธศักราช 2535 นอกจากนี้ยังเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองตามข้อตกลงระหว่างประเทศโดยในการประชุมไซเทสครั้งที่ 13 เมื่อปี 2546 ประเทศไทยได้เสนอนะครับให้โลมาอิรวดีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองบัญชีที่ 1 อันมีผลทำให้โลมาอิรวดีได้รับความคุ้มครองสูงสุดในระดับนานาชาติด้วยครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมอย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ